ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi-Sunjon Channel ครับ ห่างหายกันไปโดนครับพี่น้อง ประมาณเกือบ 6-7 มื้อแล้วครับ ช่วงนี้ยากเกี่ยวข้าวครับพี่น้องบ่ได้มาถ่ายงัวให้พี่น้องเบิ่งเลยครับมื้อนี้มีโอกาสเข้ามาเล่นกับอ้ายชายทางบ้านแก่ตำบลหนองไฮ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับคอกพี่เป้คือเก่าครับมื้อนี้เพิ่นมีงัวสาวอนาคตแม่บอกครับผม ทั้งหมด6ตัวครับพี่น้องอยากย้ายบ้านครับ เหมือนเดิมครับก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi-Sunjon ทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดของงัวทั้งหมดกันเลยครับ ครับพี่เป้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งครับมื้อนี้
พี่น้อง ครับผมเอาสวัสดีครับพี่น้องไอ้สอง Naihoi-Sunjon Channel นะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีงัวราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับ มี
จักโตครับ
อนาคตแม่บอกครับมีทั้งหมด6ตัวครับ
6 โตเนาะพี่เนาะ
ครับเป็นงัวใส่มินิก็มี
นี่ครับผม มินิ
ทุกค่าครับวันนี้มีทุกค่าทุกใส่ครับ
งัวสำหรับคนงบหน่อยใส่มินิใส่เล็กเนาะแล้วก็เป็นแม่บอกอนาคตแม่บอกแดงๆงามๆเลยครับนี่ครับผมพี่น้อง
งบหน่อยกับพี่ ครับ ครับผม ครับผมสวยๆงามๆแม่แดง ครับเดี๋ยวไล่ละเอียดที่ตัวนะครับ
ครับผม
เอามาตัวแรกครับตัวไอ้ น้อยสุดนะครับอยู่ในขวางครับนี่
น้อยสุดของมื้อนี้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับผมนี่อนาคตนะครับนี่ครับกบหน่อยครับเฟื่องไม้นี่ครับผู้ใดเกี่ยวเขาไม้เอาไปใส่เฟื่องไม้ครับนี่ นี่ครับ
ตัวนี้จักเดือนแล้วพี่
ตัวนี้6 เดือนครับ
อายุ6เดือนเนาะ
6 เดือนสูงประมาณ107 108 เส้นครับ
107 ถึง 108 เซนติเมตรเนาะครับเนาะพี่เนาะ
ครับผม นะครับเม็ดกว่าแหละครับพี่น้องเขาว่าเม็ดน้อยๆครับ
เดี๋ยวเบิ่ง เนี่ยเบิ่งพี่น้อง
เครื่องดำดีนะครับบด
เครื่องดำดีโบดครบเครื่องครับ
ขอแข้งขอขาถ่ายกัน
นี่ครับผม
มีอยู่นะครับ
เดี๋ยวเบิ่งรอบๆโตเพิ่นครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับผมอายุ6เดือนครับพี่น้อง
ครับผม
เป็นงัวสูงประมาณ107 108เซนติเมตรนะครับพี่น้องนี่ครับผม
ครับ
ผู้ใดหางัวหน่อยเขาไปเลี้ยงครับผมสำหรับคนงบบ่หลาย
นี่เขาไปเลี้ยงเขาไปคุ้นครับนี่งบปลาไหลครับ
ตัวแรกของคอกเพิ่นพี่น้อง
ครับผม
นี่ครับผม เบิ่งรอบๆเป็นงัวโบดครบเครื่องเด้อพี่น้องเด้อแข้งขาดำขอบหูดำ
โบดครับโบดครบเครื่องครับ ครับผม
นี่ครับ ตัวนี้นี่นาคอกเปิดไปหลายปานใดพี่
ตัวนี้เปิดไว้17,500นะครับ
17,000กับ500 ครับผม
ครับผมราคาน่ารักครับนี่เอาไปใส่เฟืองใส่หญ้าไว้ครับนี่
ราคาน่ารัก เบิ่งพี่น้องผู้ใด
ครับผม
หางัวราคาเกษตรกรราคาถูกๆครับ
ตัวนี้ครับเครื่องครบนะครับปลายหูดำคอแข้งคอขาดำนะครับ
นี่ครับผม
นี่ครับซื้อว่าจังสี่ผมมีขาดทุนครับพี่น้อง
17,000
ครับ500 ครับ
กับ 500ยัง
ส่งฟรี100 กิโลครับนี่
ส่งฟรีคือเก่าเนาะพี่เนาะ100 กิโลนี่เป็นตัวแรกของคอกเพิ่นครับผมสาวน้อย6เดือนครับพี่น้องเบิ่งเด้อประกันตำหนิให้ทุกอย่างเนาะพี่เนาะ
ครับผมนี่ ครับ ครับผม ประกันตำหนิให้ทุกอย่างครับนี่ครับน้อยๆกับประกันตำหนิคือกันครับนี่ครับ
นี่ครับผม นี่ครับผม
ดูโค้งดูคางบอลอดบอสุดครับ
นี่เบิ่งเด้อพี่น้อง
นี่ครับโคกหางใหญ่ๆ
เอาไปกินเปี้ยงไม้เพิ่นว่า
นะครับ เอาไปใส่เฟืองไหมครับโอ้ยนี่ก็กินหญ้าดีครับไปมอเต็ม
นี่
เล็บหญ้าดีโพดครับ
นี่ครับผมตัวแรกของคอกเพิ่นครับพี่น้อง
แยกนุ่มแยกหยังเลยเด้อครับพี่น้อง
ยานมเรียบร้อยเนาะพี่เนาะพี่เนาะ
ครับ
ตัวแรกของคอกเพิ่นครับ6เดือนครับท้าย107 108เส้นครับผม
ครับผม
17,000กับอีก500ครับพี่น้องส่งฟรี100กิโลคือเก่าครับ
เนี่ย
เป็นตัวแรกของคอกเพิ่นครับ
เดี๋ยวมึงคู่คนครับเนี่ย
ขยับใส่ขึ้นมาอีกจักหน่อยครับพี่น้อง
แต่ยังไปใส่ไม่หน่อยครับเป็นมวยไล่ระดับไล่สั้นเลยครับนี่ เดี๋ยวครับนี่
<laughs> ใหญ่กว่าเก่าน้อยหนึงเนาะพี่เนาะ
ครับผมสูงประมาณ118 เซนครับงวด10กว่า9 เดือน10 เดือนครับ
งวดเก่าเดือน10เดือนเนาะ
ครับโบทครบเครื่องดูมือขอแข้งขอขาเพิ่งครับโบทนะครับตัวนี้
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ9 เดือนถึง10
นี่
เดือนครับ
นี่ครับผม
นี่ครับยืนสวยๆ
ท้ายประมาณเท่าไหร่ก็พี่
117 118 เซนครับ
117 118เส้นพี่น้องนี่
นี่ครับ
งัว นี่เป็นถือว่าเป็นงัว
ราคาคนทุนหน่อยครับตัวนี้
ราคา บ่ได้แพงแห้งครับ
ครับผม
นี่ครับผม ตัวนี้นี่
ตัวนี้ยังมาถึง2เลยนะครับพี่น้องราคายังมาถึง
ราคาบ่ถึง2บ่พี่ตัวนี้
2ครับผมยังมาถึง2ครับนี่
เดี๋ยวเบิ่งแข้งขากันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเครื่องเพิ่นก่อน
ครับผมมือแข้งขา
นี่ครับผม นี่เป็นตัวที่2ของขอกพี่เป้เพิ่นครับ นี่ครับ
นี่ครับ
บดครบเครื่องบดลึกเลยครับพี่น้องตัวนี้
โบลึกครับโอ้ยไปหูลึกครับดำ
เอาไปเลี้ยงอนาคต
นี่
สำหรับคนงบหน่อยครับพี่น้อง นี่เอาเบิ่งเป็นยางเด้อพี่น้องเด้อแข้งขาก็ดีครับพี่น้องพูดแลนโซ่พร้อม <laughs> ตัวนี้เปิดไปหลายปานใดพี่
ตัวนี้เปิด 19,500 ครับ
19,000กับ500ครับตัวที่2 ของคอกเพิ่นครับพี่น้องนี่ครับผม19,000กับ 500ส่งฟรี100กิโลคือเก่าเนาะพี่เนาะ
ครับผม ครับ ครับผมส่งฟรีอี100 กิโลครับนี่
ท้าย 118เซนติเมตรเนาะ
รอครับผม
อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่9เดือน
9 เดือน 10 เดือนครับ
9 เดือน10เดือนครับนี่ตัวที่2ของคอกพี่เป้เพิ่นครับ
ครับผม เนี่ยมือขอแข้งขอขาเพิ่งเกิดดีครับ
ผู้ใดหางัวน้อยครับราคาเกษตรกรราคาจับต้องได้ครับตัวนี้
เล็บสวยครับนี่ ครับโค้งสร้างสวยครับนี่โค้งสร้างสวย
19,000กับ500ครับส่งฟรี100กิโลพี่น้องนี่ครับ
ครับ นี่นะครับเอาไว้ใส่เฟืองไม้พี่น้องนี่ครับ
ผู้ใดแนมหางัวราคานี่เด้อไต่ 2นี่พี่น้อง
ครับ ใส่สองครับมีสองตัวบุดีครับ
นี่ครับตัวนี้แหละครับกับตัวแรกที่ทายให้เบิ่งครับผม
ครับผม
เป็นงัวสำหรับเกษตรกรงบหน่อยครับเอาไปเลี้ยงหัดเลี้ยงผู้ใดหัดเลี้ยงงัวใหม่อยาก
ครับ อยากลองทดลองเลี้ยงกันมั้งครับ
เอาไปทดลอง เลี้ยง
นี่เอาไปเมืองว่าเจ้าของมักบัวมักแค่บัวครับนี่ลงทุนบ่ต้องหลายครับเรื่องแบบนี้ผมรับประกันว่าบ่มีขาดทุนแน่นอนครับ
ครับผม ครับผม
รับประกันให้เลยครับ
ราคาไต่สองเด้อพี่น้องสองตัวนี่ครับ
ราคาไต่สองครับ
นี่ครับผม ขยับใส่ขึ้นมาอีกจักหน่อยครับพี่น้อง
มาเบิ่งตัวที่สามขยายเขาบ้านนี่ครับนี่ครับโบทครับนี่
นี่
แม่โบทครับนี่ใครเห็นที่วัวโบทนะครับ
นี่แหละครับ
ลักษณะแบบนี้ลักษณะว่าแบบนี้ทรงลูกแดงแน่นอนครับนี่ครับโบทครบครับพี่สาวโบทครับนี่
นี่ เครื่องครบครับพี่น้องนี่เบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องขอแข้งขอขาเพิ่นดำ
แข้งขอแข้งขอขาใหญ่ดีครับว่าสิ
นี่ หูก็งามหน้างามพี่น้อง
ครับ
นี่ครับเป็นงัวเท่าด้วยครับพี่น้อง
นี่ครับโบทครบเครื่องครับนี่
เดี๋ยวเบิ่งถ่ายเพิ่น
โคหางยังไงครับตัวนี้
นี่ตัวที่สามของคอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อ้าวนี่ นี่ครับผมโอเคโอ้หางก็งามเด้อพี่น้อง
หางงามครับ
นี่ครับผมแข้งขาใหญ่
แข้งขาใหญ่ครับตัวนี้เล็บสวยครับนี่ครับเล็บมั่วเนี่ยมึงนี่ครับเล็บหมานะครับ
ครับผม
เล็บหมาครับ
นี่ครับผมแข้งขาดีครับพี่น้อง
เนี่ยสวย มือดีครับ
นี่ครับผมเบิ่งยืนก็สวยครับพี่น้อง ตัวนี้ประมาณจักเดือนละครับอายุ
ตัวนี้14 เดือนครับ
14 เดือนเนาะเป็นสาวไก่ผสมครับเอาไปเลี้ยงอีกจักหน่อยครับพี่น้อง
เอาไปเลี้ยงจังหน่อยก็ว่าสงกรานต์บ่เกินสงกรานต์ก็น่าจะได้ผสมครับดิ ใช้ยาไว้
ท้ายนี่ประมาณเท่าไหร่คุณพี่
127 129ครับประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะบ่เกินนี่บ่ขาด
ครับ บ่ขาดครับบ่ขาดบ่ขาดเลย
127ถึง129ครับพี่น้อง
ครับเป็นตัวตั้งเลยครับ
นี่ เบิ่งกกหางใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นตัวที่
ตัวที่สามครับตัวที่สามนี่ครับ
3ของคอกเพิ่นครับตัวนี้ นี่ครับผมโบดครบเครื่องแข้งขาดีแข้งขาใหญ่พี่น้อง
โคขา
เบิ่งเอาพิจารณาเอาครับผมตัวที่ 3ของคอกเพิ่น
โคหางซ้ำแขนนี่ครับตัวนี้
จักตื่นในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็บ่มีตำหนิเด้อเนาะพี่เนาะ
บ่มีตำหนิครับ
ประกันตำหนิให้คือเก่าครับตัวที่3 ของคอกเพิ่น
ครับบอกว่าตำหนิครับ
ตัวนี้นี่ห้องไว้หลายปานใดพี่
ตัวนี้ห้องไป27,000ครับ
20,000กับ7,000เนาะครับเนาะ
ครับผม27,000ครับตัวนี้
ราคาก็คือต่อรองได้อยู่เด้อเนาะพี่เนาะ
ถ้าเอาเหมายกกะโอเคคุยกันได้อยู่ครับพี่เพราะว่าราคาที่ผม
นี่ครับ
เกษตรกรแล้วครับ
20,000กับ7,000ครับ
ครับผม
แล้วอีกอย่างคอกเพิ่นนั่นมีส่งฟรี100 กิโลได้ครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็พิจารณาเบิ่งครับนี่ตัวนี้เป็นตัวที่3ครับ
ครับผม
สาวไก่ผสมครับ เท่าโบดครับพี่น้องโบด
เอาครับผม
ลึกๆโบดจัดๆเลยพี่น้องนี่
โอ้ลึกๆจัดๆครับนี่ตัวนี้ผสมมาอย่างนี้กันพ่อแดงต้องลูกต้องแดงครับตัวนี้
นี่ นี่ครับผม
นี่ครับ
ตัวที่3ของคอกเพิ่นครับ
ครับ
20,000กับ7,000ครับผม
27,000ครับ
ส่งฟรี100 กิโลเด้อพี่น้องผู้ใด
ครับ
หางัวทรงนี่อยู่งัวโบดเท่าโบดหยังสิกะตัวนี้กะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ แข้งขาใหญ่เลยครับตัวนี้
นี่ครับ20,000กับ7,000ครับพี่น้อง
เอา
ต่อไปเขามาเบิ่งตัวที่4ครับพี่น้อง
ครับมึงตัวนี้ซีครับไปเร็วเนี่ยครับว่าอะไรเนี่ยมือนี้เอาว่ามึงตัวนี้ครับนี่
<laughs>
ตัวนี้ครับเบิ่งแผงข้อเบิ่งลำตัวนะครับตัวนี้
นี่ครับผม
จุดเด่นอยู่ที่ลำตัวนะครับตัวนี้
เดี๋ยวผมจะไปให้เบิ่งมุมกว้างเด้อพี่น้องเด้อตัวที่4ของกอกเพิ่นเอา
จุดเด่นอยู่ลำตัวยาวครับตัวนี้
ลำตัวยาวพี่น้อง
ครับแผงข้อ
แล้วก็
ถือว่าสวย
แผงข้อสวยเป็นง่วนแผงข้อสวยหนังหนาพี่น้อง
ครับ ครับ
อยู่อีหละอยู่ เพิ่นอยากตื่นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นี่อายุประมาณจักเดือนครับพี่
13 14 เดือนครับตัวนี้
13 14 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับรุ่นเล่าเดียวกันกับปีเท่านะครับ
เป็นงัวสาวครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับ
ลำตัวยาวดีครับ
ลำตัวยาวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อพี่น้อง
ครับ
นี่
ครับผมเครื่องอย่าปนเนี่ยยังไงพี่น้องเครื่องอย่าปนเนี่ย
นำ เดี๋ยวเบิ่งเครื่องเด้อเดี๋ยวแจ้งไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเครื่องปนเนี่ยครับ
เครื่องปนเด้อบ่ได้ดำล้วนเด้อแต่ว่ากกหางใหญ่ท้ายก็งามครับพี่น้อง
ครับ ใช่ครับเงาเงาครับตัวนี้ได้เงาครับ
นี่ครับ แล้วก็บือนี่ถือว่าสวยครับตัวนี้
ครับผม
แผงข้อก็ตั้งข้อนี่งามครับขอแข้งขอขาดำเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นตัวที่4ของคอกเพิ่นอายุ13 14 เดือนเนาะพี่เนาะ
ครับผมครับผม
นี่เบิ่งความยาวเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับเบิ่งความยาวครับนี่
ความสูงเหรอพี่
ยื่นสวย ความสูง130
ประมาณ130ได้เนาะ
30นิดๆอยู่ครับแต่ว่า 130เป็นตัวตั้งนะครับ
อ๋อนอก นี่ครับ
นี่ครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่4ของคอกพี่เป้เพิ่นครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้นี่ราคาหน้าคอกห้องไว้หลายไว้ไดพี่
33,000ครับ
30,000 กับ 3,000เนาะครับเนาะส่งฟรี100
ครับผม
กิโลครับ
ส่งฟรี100 กิโลรับประกันตำหนิ
ตัวนี้คือประกันตำหนิคือเก่าเนาะพี่เนาะ
ประกันตำหนิครับตัวนี้ประกันตำหนิทุกตัวด้วยครับพี่น้อง
นี่ครับผม เบิ่งบนยางเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นงัวแดงแต่ว่าเครื่องจะปนเด้อพี่น้องเด้อ
เราจะปนแน่จังหน่อยครับ
จะไล่โทนขาวทั้งล่างได้จักหน่อยครับแต่ก็คือว่าเอาไปเลี้ยงเป็นอนาคตครับผมสำหรับ
ครับอันนี้ครับก้นหรือว่างบการปานกลางครับนี่ลำตัวเนื้อหนังเพิ่นมาติ่มนะครับ
นี่ครับผม
นี่ลำตัวยาวๆครับ
ยาวๆครับแข้งขาก็ดีครับพี่น้องประกันตำหนิให้ครับ
ครับโครงส ร้างดีครับงวดตัวนี้
นี่เบิ่งหน้าตาเพิ่นใกล้ๆครับ
นี่ครับยื่นสวยๆ
นี่ครับ ตัวที่4ของคอกเพิ่นครับเปิดเท่าใดก็พี่
เปิด30,000กับ3,000ครับ
33,000 บาทครับพี่น้อง
ครับผมมื้อนี้สิเว้ากันบ่ค่อยได้ยินแน่ลมแห้งหรอก
<laughs> ลมแห้งเริ่มลมหนาวเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็ทำมาหนาว ลมหนาวลมเย็นเริ่มมาแล้วครับ
นี่ครับผม30,000 กับ 3,000ครับสาวอายุ13 ถึง 14 เดือนครับถ่าย130พี่น้องลำตัวยาวนี่เบิ่งครับพี่น้อง
ครับผม ลำตัวยาวดีครับ
เบิ่งเอาพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอามักตัวไหนพี่จะน่าเอาครับ
นี่ครับผมนี่ละคอกเพิ่น
จัดหาให้ตามงบครับ
จัดหาให้นี่ละครับผม
มาเมืองของงามของสวยครับมื้อนี้
อ๋อ เป็นมีงัวงาม
มีของงามของสวยมาก
ช่วงนี้มันมีงัวงามเข้ามาหลายเด้อพี่น้องเด้อทั้งตอนนี้ นี่
นี่ครับมึงครับนี่ครับให้มึงก่อนครับนี่เพ่นมึงก็ครับสองตัวนี่ครับ
อ้าว นี่สองตัวมาคู่กันเด้อพี่น้องเด้อนี่
นี่ครับนี่ง้อคู่ครับง้องามคู่นี่ครับนี่
ว่าแม่งงัวแฝดครับพี่น้องนี่
สุดยอดครับ
แดงๆบดๆจัดๆพร้อมพี่น้อง
เรื่องมึงเพียงข้อครับมึงคายืนมึง
แผงคอนั้นหนาครับดากใหญ่ๆพี่น้อง
นี่วัว 14 เดือนครับไทยโอนต้นครับนี่เขาเรียกว่าไทยโอนต้นนะครับ
นี่สองตัวนี่เพิ่นว่า
นี่ครับ บ่ต้องถามหาใบตรงบ่ต้องถามหาหลอดนะครับเอาเนื้อหนังการันตีนะครับวัวสองตัวนี้
ช่วงนี้เพิ่นเอางัวงามเข้ามาให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง
นี่ครับสุดยอดครับ
เอา เริ่มต้นตัวใดก่อนพี่
เอาตัวนี้ก่อนครับนี่
เป็นสาวนี่เนาะ
เอาสาวนี่ก่อนเนาะ
ตัวนี้นี่อายุประมาณจักเดือนแล้วพี่
ตัวนี้13กับ14 เดือนครับ
13 14 เดือนเด้อพี่น้องเด้อโอ้เบิ่งท้ายพี่น้อง
ครับดูครับ
ลำโต
งัวไทยสูงประมาณ137 138ครับ
ถ่าย137 138ครับพี่น้อง เป็นงัวแดง เม็ดมะขามครับ ถ่ายลึกถ่ายหนาครับถ่ายใหญ่
ถ่ายลึกครับ มาจับงอก
โอ้สงสัยเปิ้นโทรเข้ามาเบิ่งงัวบ่จักครับนั่น
เอาโต้ว่ามาจับงอก
ขายดีครับผมพี่น้องนี่ครับ
เอาดิ
น้ำเลี้ยงถึงครับตัวนี้เนื้อหนังดี
นี่สุดยอด เบิ่งมือครับเบิ่งมือ
โบด ครบเครื่องเดี๋ยวจะให้เบิ่งบือเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเบิ่งมือครับ
นี่
เบิ่งจากโอ้มือตัวนี้ลง
โอ้น้ำลางสวยเด้อพี่น้องเด้อ
งามครับ หัวนมสวยครับ
ผมเห็นแล้วเนื้อหนังนี่ดีแห้งครับพี่น้องเบิ่งดีล่ะ
แล้วก็แดงแบบซ้ำๆเลยครับ
เห็นว่าเลือดดีเลยครับ นี่ครับแต่เพียงแต่ว่าบ่ได้มีใบการันตีว่าเป็นลูกพ่อใดครับ
ลูกพอใดแต่ว่าเนื้อหนังนี่โอ้บ่แพ้
นี่ครับ เบิ่งไกลๆเด้อพี่น้อง
ลูกหลอดหรอกครับนี่
ผิวสวยครับพี่น้อง
มัก ผิวเกลี้ยงไว้บ่มีร่องรอยหยังเลยครับหน้าก็สวย
โบดครบเครื่องครับ
หน้าหวานแท้ครับว่านี่
นี่ครับ เบิ่งครับ เบิ่งแข้งขาเพิ่นเด้อ ดำดีครับโบดทรงลูกนี่สวยแน่นอนครับพี่น้องสำหรับตัวนี้อนาคตแม่บอก นี่ครับผมพี่น้อง ตัวนี้นี่เปิดไปหลายปานไหนพี่
ตัวนี้นะครับ เปิดไว้68ครับ
68เนาะหน้าคอกเนาะ
ครับผม 68ครับ
นี่ครับ
68แต่ว่า
60,000 กับ 8,000 บาทครับ
ช่วงหลังคลิปที่มีจับโป้งสั่นอยู่ครับนี่ครับง้องามคู่ให้พี่น้องไปเลี้ยงแบ่งเลี้ยงครับ
อ๋อถ้ายกคู่จะมีอีกราคาหนึ่งบ่ครับพี่
มีราคาหนึ่งครับมีราคาเกษตรกรมีราคาที่ท่านพอใจแน่นอนครับ
อ้าวโอเค นี่ครับผม
มีราคาที่ท่านพอใจแน่นอนครับชุดนี้
โอ้ยเบิ่งเนื้อหนังเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับสลองเกี่ยวเขาไม่ให้แน่นอนครับมื้อนี้
นี่ เกี่ยวเก่าใหม่ เอาไปเลี้ยงเอาเข้าฟาร์มกันพี่น้อง
สลองพี่น้องเกี่ยวเขาไม่ให้แน่นอนครับ นี่เมืองครับเมืองตัวนั้นเมืองแผ่นทายยืดตัวนั้นครับ
ตัวนี้
สุดยอดครับนี่มึง นี่เอาไปจุ้งว่าบ้านไปอายคนแน่นอนครับพวกสองตัวนี้การันตีให้เลย
<laughs> ครับผม โอเคตัวนี้ตัวนั้น
นี่ครับ
ตัวที่ห้านี่เปิดไป 68,000เนาะ
68ครับ 68,000ครับ รวมส่ง100 กิโล
รวมส่งฟรี100 กิโลเนาะ
ครับผม
พี่น้องผู้ใดหางัวอนาคตแม่บอกครับดากใหญ่ๆแดงเม็ดบักขามโบดครบเครื่องครับพี่น้อง
ครับ
หนังหนาๆครับเลือดดีเบิ่งแข้งขาโอ้พี่น้อง
นี่ครับ เป็นลูกผสมที่สวยอีกตัวหนึ่งครับนี่
ตัวนี้ 13-14 เดือน
ครับ
ท้าย137 138ครับพี่น้อง
แมนครับนี่โบดลึกๆครับขอแข้งขอขาทั้งหมด
เพิ่นเปิดไว้ 60,000 กับ 8,000 บาทครับตัวนี้
ครับผม
เป็นตัวถัดไปเหรอพี่
เอาตัวสุดท้ายครับนี่ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายเด้อครับเด้อพี่น้อง
นางงามตัวสุดท้ายแล้วครับนี่
นี่ครับผม
นี่ครับยืนสวยๆมึงลูกยืนสวยๆยืนสวยๆงัวสาวครับงัวสาว
เป็นงัวสาวกันเนาะพี่เนาะ ตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
เอาที่13 เดือนครับบ่เกินนี้ครับบ่เกินนี้
13 เดือนเนาะ
ครับ
โอเค
นี่ครับมึงครับ
13 เดือน
ยืนสวยๆมึงลูกยืนสวย
ความสูงเหรอพี่
ความสูง137ครับนี่
ถ่าย137เนาะครับเนาะ
พอดีกันเลยครับงัวสองตัวนี้พอดีกันเลย
งัวคู่นี่
สุดยอดครับ
เบิ่งถ่ายเด้อพี่น้องเด้อโบดครบเครื่องโบดจัดๆเลยพี่น้อง
ครับผม
นี่เดี๋ยวให้ผมให้เบิ่งรอบโตเพิ่นก่อน
มึงครับมึง
นี่ครับ
เนี่ยแผงข้อนี่สุดยอดครับนี่
แผงข้อหนาๆเลยครับ <coughs> บือก็งามแข้งขาก็ดีครับพี่น้อง
สี สุดยอดครับ
นี่ครับผม ตัวนี้กะเปิดราคา
ตัวนี้เปิดไป67,000ครับ
67,000เนาะ
ครับ
โอเค
นี่ครับ มึงเจ้าของเนี่ยมึงครับนี่ลูกผสมดาบมนต้นครับทั้งสองตัว
นี่นะครับพี่น้อง
นะครับ นี่ดูครับดูครับดูยืน
นี่ครับผม
นี่ครับสองตัวนี้นะครับนี่ เดี๋ยวทีโปรโมชั่นให้พี่น้องครับโปรโมชั่นฉลองเกลียวเขาไม่ฉลองเพื่องไม่นะครับ
<laughs>
เอาโปรโมชั่นได้ดีนี่นะครับ
ครับผม
กับช่องมากกับพวกกับผมนี่ผมแบ่งปันสายเลือดให้อยู่แล้วครับ
ครับผม
ตัวนี้ตัวที่5กับตัวที่6นี่นะครับ นี่ผมเปิดไว้ถ้าเอายกคู่นี่ ผมเอาไปเลยครับ120,000นะครับ
120,000เนาะครับเนาะ
ครับผมแต่แยกตัวตัวนี้60ตัวเองของ 68ตัวนี้
68 อันนี้67 ครับผม
67 ครับผม ลดได้หลายพี่น้องลดได้หลายครับ
นี่ครับถ้ายกคู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
120,000ครับพี่น้องนี่คู่นี่
รวมทรง100 โลครับ
รวมส่งฟรีอีก100 โล
ครับผม
โอ้ยผมแนมเบิ่งแล้วพี่น้องงามครับ
สะอ้อนตาครับสะอ้อนตา
นี่ครับ2ตัวนี่สาว13 14เดือนทั้ง2ตัวครับความสูงกับไล่เลี่ยกัน
ครับผม
โบดครบเครื่องคือกันเนื้อหนังดีครับพี่น้องนี่ครับ
เนื้อหนังพ่อกันเลยครับ
นี่ครับผมขอบเพิ่นเด้อนี่2 ตัวนี้ถ้ายกคู่ถือลงมาอีก
ครับ
5,000 ครับพี่น้อง
นี่ครับ
120,000ส่งฟรีอีก100 กิโลครับนี่ครับ
นี่ครับสุดยอดครับ
เป็นคอกพี่เป้ครับมันมีงัวทั้งหมด6ตัวแล้วครับนี่ครับอันนี้จะเป็นงัว
นี่ครับ
ไทย
นี่
บรามันครับ นี่ครับผม
ครับนี่ทุนหน่อยครับนี่ทุนหน่อย
อันนี้ทุนหน่อยนะครับเด้อนี่ 4ตัวนี่ก็ผู้ใดสนใจก็รายละเอียดก็
ครับ เขามาคุยกันครับโทรมาคุยกันไหมถามว่าชัดเจนมองไหนหรือ
ต้นคลิปครับผม
add ไลน์มากก็ได้ครับหรือว่าที่
เพื่อจะ
ทั้งติดต่อไปทางสอง Naihoi-Sunjon มันก็ยินดีนะครับพี่น้องน้องชายเจ้าของ
เดี๋ยวผมจะ แนะนำให้อีกเทื่อนึงครับพี่น้องนี่ครับผู้ใดเบิ่งบ่ชัดเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับผม
ครับผม นี่ตัวแรกนี่ตัวสองนะครับพี่น้อง
นี่ครับผม
ราคาพอถึงสองครับตัวหนึ่งกับตัวสองนี่ราคาพอถึงสองพี่น้อง
นี่ ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ 17,500 ครับ
17,500เนาะตัวสองนี่
ครับตัวนี้ 19,000 19,000กับ500ครับ
19,500 เนาะ
โอ้ยนี่ครับเงิน19,000เอาไปใส่ยาไว้แป๊บเดียวไป20,000แล้วพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง
นี่ครับกำลังแล้วมาเล็บหญ้าเนี่ยมันครับเล็บหญ้าดีครับบ่ต้องห่วง
แล้วก็ <laughs> ครับผมนี่
นี่งัวสองตัวเนี่ยบ่กินแต่ผัดกะเพราครับพี่น้องบ่ได้ซื้อมาให้มันกินจักเทื่อ
<laughs> โอเคครับตัวนี้ตัวที่สาม
เดี๋ยวตัวที่สามครับเดี๋ยว
ตัวนี้เท่าไหร่ก็ครับพี่
ตัวนี้20,000กับ7,000ครับ
20,000กับ7,000แล้วก็ตัวที่สี่ตัวนี้
ครับ ตัวที่สี่33,000ครับ
33,000เนาะครับเนาะ
ครับผม
แล้วก็นี่ครับตัวที่ห้ากับที่หกครับเพิ่นยกคู่ให้
นะครับว่างาม แล้วมึงยื่น พี่น้องมึงเฟียมนี่โอ้ผมอยากเห็นชัดๆแต่ว่าในกล้องกับสีงามซ้ำตาเห็นบ่นี่ตัวนี้มึง
นี่ครับ ตัวที่ห้า ครับผม
โอ้ย รูปมีใบมีหลอดเนี่ยเพิ่นก็ว่า70กว่าแล้วครับนี่บ่เหลือดอกครับ
<laughs> นี่แหละครับตัวที่ห้านี่68,000ครับตัวที่หกนี่67,000ครับแต่ว่าถ้ายกคู่ เพิ่นยกให้เลยครับ120,000ครับพี่น้อง
นี่ครับพ่อบอก ลูกบอกชี้ไว้เพิ่นว่ามีใบมีหลอดเพิ่นขายไป90,000มันบ่ดีปานนี้วะ
ครับผม
นี่ครับนี่ครับตัวนี้
โอเค นี่แหละครับ
บ่นี่เอาเนื้อหนังประกันครับนี่เนื้อหนังการันตี
เป็นรายละเอียดของงัวคอกเพิ่นครับ
ครับผม
พี่เป้ขอรายละเอียดติดต่อหน่อยครับ
ครับช่องทางการติดต่อผมก็คือนะครับเบอร์โทรนะครับ 099-205-3242 นะครับ 099-205-3242 add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้ครับ
ครับผม
หรือว่าสิติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับโจโจน้ำผลไม้ปั่นนะครับครับผมพูดคุยนะครับหาใส่สไตล์ไหนผมก็รับจัดหานะครับ
ครับผม โอเค เพิ่นหางัวตามสเปคให้พี่น้องนำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักงามๆสวยๆหรือมักราคาเกษตรกรเพิ่นหาให้ได้หมดครับพี่น้อง
จะสเปคให้รับจัดหาครับผม ครับผม หาตามทุนได้ครับ
นี่ครับผม มื้อนี้ขอบคุณพี่เป้ก็ครับมื้อนี้รถหาเสียงกำลังมาแล้วพี่น้อง
ครับครับ เราหาเสียงแล้วมา
สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ ผู้ใดอยากให้ Naihoi-Sunjon ไปถ่ายงัวให้นะครับ ติดต่อมาได้ครับ ทาง Facebook ครับ Naihoi-Sunjon ครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับพี่น้อง อาจเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ